สวัสดีครับพี่น้องที่รัก เปิดโลกพระคัมภีร์วันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคม แน่นอนที่สุดพ่อปรับเปลี่ยนคำพูดของพ่อ จากที่เคยคำว่าท่านผู้ชม เพราะเมื่อก่อนนั้นเราเผยแพร่ ทางทีวี และเป็นยุคหนึ่งที่ต้องเรียกว่าท่านผู้ชม แต่ จากนี้ไป พ่อจะใช้คำพูดที่เป็นอัตลักษณ์ ของการประกาศพระวาจาของพระเจ้า เพราะเราประกาศสำหรับทุกคนและ ในความเชื่อของเราแคทอลิก มนุษย์ทุกคนเป็นพี่น้องของเรา ดังนั้นพี่น้องที่รักครับ ในวันอาทิตย์ที่ 26 กรกฎาคมนี้สืบสานจากอาทิตย์ที่แล้วที่พ่อได้พูดถึงหนังสือปรีชาญาณ แต่วันนี้พระคัมภีร์พงศ์กษัตริย์ฉบับที่หนึ่ง เป็นพระคัมภีร์ตอนที่พ่อ ตั้งแต่เด็กประทับใจ กษัตริย์ซาโลมอนซึ่งถือว่าเป็นคนที่ มีปรีชาญาณสูง ในพระคัมภีร์นั้นกล่าวถึงปรีชาญาณของซาโลมอน เป็นดังต้นแบบของปรีชาญาณ ถามว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องของซาโลมอนไม่ได้มีอะไรมาก แต่มีเรื่องหนึ่งที่ไม่ได้อยู่ในพระคัมภีร์วันนี้ แต่อยู่ในพระคัมภีร์ ไม่ได้อ่านในวันอาทิตย์นี้ที่โบสถ์ที่วัดของเรา ซาโลมอนเคยตัดสิน คดีให้กับแม่สองคน ที่อยู่ด้วยกัน คลอดลูก ในวันเดียวกันกระมัง แล้วก็นอนอยู่ด้วยกันตรงนั้น คนหนึ่งอาจจะนอนด้านนี้คนหนึ่งนอนใกล้ๆกันแล้วแม่คนหนึ่งก็เกิดพลิกไปทับลูกตัวเองเสียชีวิต แล้วก็แอบเอาลูกที่เสียชีวิต เอาไปสลับ เอาไปไว้กับแม่ที่ไม่ได้ทับลูกตัวเอง พระคัมภีร์ก็เล่าแล้วก็เป็นคดี ทะเลาะกันแย่งชิงลูกที่มีชีวิต เรื่องราวก็มาถึงต่อหน้ากษัตริย์ซาโลมอนที่ต้องตัดสิน เพราะแม่ทั้งสองคนต่างก็เคลมเรียกร้อง คนที่มีชีวิตเป็นลูกของฉัน เพราะเด็กที่เกิดมาหน้าตาจะเหมือนกันบางทียังแยกไม่ออกเพราะเพิ่งเกิดแรกเกิด อันนี้เป็นวิธีคิดของวรรณกรรมปรีชาญาณ และซาโลมอนก็ตัดสินโดยที่นั่งฟัง ต่างคนต่างก็เคลมว่าเด็กที่มีชีวิตเป็นลูก โยนเด็กที่เสียชีวิตให้กับแม่ให้กับอีกคนหนึ่ง ซึ่งแน่นอนเราทราบเรื่องว่าถูกสลับ แต่ที่สุดซาโลมอนก็สั่งให้ ทหาร ราชองครักษ์นำดาบมา ถามว่านำมาทำไมซาโลมอนบอกว่าในเมื่ออยากได้เด็กที่มีชีวิตก็เอามีดนี้ผ่าเด็กคนนี้เป็นสองส่วนและแบ่งไปคนละส่วน ทันทีที่ซาโลมอนตัดสินเช่นนั้น ผู้หญิงคนหนึ่งในสอง ที่ถูกสลับเอาลูกที่ตายไปให้ ก็ร้องออกมาว่าอย่าฆ่าเลย เพราะ ไม่เอาก็ได้ แต่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งบอก ยุติธรรมแล้ว ตัดเลย ที่สุดซาโลมอนก็ตัดสินว่า ผู้หญิงที่ไม่ยอมให้ฆ่าเด็กนั้นคือแม่ที่แท้จริงของเขา ทุกคนต่างสรรเสริญปรีชาญาณของซาโลมอน ท่านผู้ชมครับ คนที่มีปรีชาญาณ คือคนที่มีความสามารถในการตัดสิน การนำมีดมา การตัด การแยกแยะ เป็นสิ่งที่สำคัญจริงๆคนที่ถือว่ามีปรีชาญาณมีการศึกษาดีต้องสามารถแยกแยะและตัดสิน และการศึกษานั้นอาจจะไม่ได้หมายถึงเรียนในโรงเรียน ชั้นสูง แต่พ่อกำลังบอกกับพี่น้องว่า ถ้ามีปรีชาญาณ มี wisdom ซึ่งบางทีอาจจะเป็นคนที่จบแค่เพียงป.4 หรือไม่จบ แต่เจริญชีวิตเป็นผู้อาวุโสที่รู้ว่า ความชั่วเป็นสิ่งที่ไม่ดี และจะไม่มีวันปฏิบัติความชั่วร้ายเลย เพราะฉันถูกสอนมาหรือด้วยเสียงของมโนธรรมว่า ฉันต้องทำดีต่อคนอื่น ปรีชาญาณคือความสามารถ ในการแยกแยะ ในการตัดสิน หนังสือซาโลมอนวันนี้ที่พูดถึงซาโลมอนหนังสือพงศ์กษัตริย์ ซาโลมอนเมื่อต้องขึ้นเป็นกษัตริย์ในวัยที่อายุยังน้อย พระคัมภีร์เล่าว่า องค์พระผู้เป็นเจ้า สำแดงองค์แก่ซาโลมอน ตรัสกับซาโลมอนในพระสุบินในความฝัน ซาโลมอน ท่านอยากขอสิ่งใด เราจะประทานให้ เพราะซาโลมอนกำลังเป็นกษัตริย์ต่อสืบต่อจากดาวิด พระราชบิดา อาณาจักรอิสราเอลที่กำลังเป็นปึกแผ่นมีผู้คนมากขึ้นมากขึ้น กษัตริย์ซาโลมอนทูลในพระสุบิน พระองค์สำแดงความรักมั่นคงต่อดาวิดบิดาข้ารับใช้ เพราะพระบิดาดำเนินชีวิต เฉพาะพระพักตร์ก็คือดำเนินชีวิตตามพระประสงค์ของพระเจ้าดำเนินชีวิตตามปรีชาญาณดำเนินชีวิตตามความถูกต้องดำเนินชีวิตถ้าผิดก็กลับใจเปลี่ยนแปลง ซาโลมอนประกาศว่าพระเจ้าทรงรักษาความรักมั่นคงต่อพระราชบิดาคือดาวิด และยังประทานบุตรให้สืบตำแหน่งคือตัวซาโลมอน แต่พระเจ้าตรัสก่อนหน้านี้ว่าอยากขออะไรขอสิ ซาโลมอนลำลึก ในประวัติของความรักที่พระเจ้า ทรงรักดาวิด และทำให้ตัวเองก้าวมาถึงความเป็นกษัตริย์ ดาวิดซึ่งเป็นกษัตริย์ในอุดมคติของชนชาติ ซาโลมอนซึ่งเป็นบุตรปรารถนาเช่นกัน แล้วซาโลมอน กลายเป็นต้นแบบของกษัตริย์ที่มีปรีชาญาณ ที่ศิโรราบสุภาพต่อพระเจ้า สำนึกตระหนัก ในความรักความยิ่งใหญ่ของกษัตริย์ดาวิด ซาโลมอนวอนขอพระเจ้า เป็นคำวอนขอที่น่ารักซึ่งพ่ออยากจะนำมาฝากพี่น้องที่ได้ยินเสียงพ่อ ในคลิป วันนี้ พ่ออยากจะนำมาฝากกับพี่น้องในคลิปนี้เพื่อจะบอกว่า เสียงของซาโลมอนวอนขอพระเจ้าว่า ข้าแต่องค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้า พระองค์ตั้งข้าพเจ้าเป็นกษัตริย์สืบต่อจากดาวิด พระบิดา ซาโลมอนบอกว่าข้าพเจ้ายังเด็ก เด็กในความหมายที่ว่าเล็กน้อยต่ำต้อย เด็กในความหมายที่ว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่ ข้าพเจ้ายังเด็กไม่รู้จะเข้านอกออกในอย่างไรถูก ไม่รู้ว่าจะต้องปฏิบัติอย่างไร และผู้รับใช้ของพระองค์จะปกครองประชาชนชนชาติใหญ่นี้ได้อย่างไร จะปกครองอย่างยุติธรรม ได้อย่างไร แล้วซาโลมอนได้วอนขอพระเจ้าว่าขอพระองค์ประทานเถอะ ประทานปรีชาญาณแก่ข้าพเจ้าขอความเข้าใจ ซาโลมอนได้ร้องขอ เพื่อจะได้ปกครองประชากรของพระองค์อย่างยุติธรรม และรู้จักวินิจฉัยความดี จากความชั่วตัดสินแยกแยะ พี่น้องที่รักครับ ที่สุด มีดอันนั้น ที่ซาโลมอนเคยเรียกมาเพื่อตัด ให้ความยุติธรรม ขณะที่แม่คนหนึ่งกำลัง เอาลูกที่เสียชีวิตไปแลก โดยไม่ให้รู้แล้วก็เคลมเรียกร้องว่าเป็นลูกของตัวเอง ที่สุดซาโลมอนสามารถแสดงซึ่งปรีชาญาณแท้จริง ตัดสินแยกแยะ และประโยคนี้ที่พ่ออยากจะฝากไว้ สำหรับพี่น้องในสังคมของเราในวันนี้ ในทุกชุมชนวัดของเรา ในสังคมของเรา ซาโลมอนวอนขอพระเจ้าว่า โปรดประทานความเข้าใจหรือปรีชาญาณแก่ข้าพเจ้า เพื่อจะได้ปกครองประชากรของพระองค์อย่างยุติธรรม และรู้จักวินิจฉัยแยกแยะ ความดี จากความชั่ว ถ้าพระองค์ไม่ประทานใครเล่าจะปกครองชนชาติใหญ่เช่นนี้ได้ พี่น้องที่รักครับ พ่อจึงสรุปสำหรับอาทิตย์นี้ ขอทุกท่านเปี่ยมปรีชาญาณ เปี่ยมด้วยพระเจ้า ขอทุกท่านได้เต็มไปด้วยพลังของปรีชาญาณ สามารถที่จะ ปฏิบัติตน ได้รับพระพรทุกท่านทั่วหน้ากัน ปฏิบัติความรักแยกแยะให้ชัดเถอะ ความดีจากความชั่ว ยาเสพติดจากยารักษาโรค ซึ่งสังคมของเราบาดเจ็บเหลือเกินเพราะยาเสพติด ขอเราสามารถแยกแยะ ความดีจากความชั่ว ศักดิ์ศรีมนุษย์จากการดูถูกศักดิ์ศรีมนุษย์ จากบาปบุญ ความดี ขอเราเปลี่ยนด้วยปรีชาญาณ ขอพระเจ้าสถิตกับท่าน พบกันวันอาทิตย์หน้าสวัสดีครับ